กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
การพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของทาง สิบสอง ราศีนะครับในเดือนนี้ก็มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดาวถึงห้าเตี่ยนะครับ มาดูดาวสัมพันธ์นะช่วงนี้วันที่สี่วันที่สามครับดาวพระศุกร์ย้ายนะครับมีผลในเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ดาว พระเกตดาวบุญใหญ่ย้ายครับนะมีผลวันที่สี่นะครับจนถึงไปยาวๆแห่งสองเดือนครับ ดาวพระอาทิตย์นะช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ดาว ย้ายวันที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ดาวพระอังคารย้ายวันที่สิบห้ามีผลไปประมาณเดือนแล้วก็เดือนเกิงนะครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนครับวันที่สิบสี่ พฤศจิกายนครับดาวพระพุธย้ายแห่งกำนะครับถือว่าเดือนนี้มีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดาวยากพอสมควรนะครับจะมีผลเรื่องดีๆสำหรับทั้งสิบสองราศีและก็เรื่องที่ต้องย้ำเตือนกันแห่งกำ จะเป็นเรื่องอะไรยังเดี๋ยวเรามาพยากรณ์ต่อแห่งกำนะครับ เจ้าลัคนาราศีมังกรครับ หรือว่าท่านได้ตีบัทราบนะครับช่วงเวลาเกิดหรือว่าลัคนาสถิตฤดูตีราศีนะครับคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่สิบสอง กุมภาพันธ์โดยประมาณครับ จากลัคนาราศีมังกรครับคุณมีดาวพระเสาร์นะเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนาซึ่งในเดือนนี้ก็รู้สึกว่าจะเข้มแข็งขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ร้อยสหกวันเนี่ยถอยหลังนะครับนับจากวันที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยวาสนากลับมาเดินค่อนข้างจะปกตินะครับแต่ยังยังจ้าอยู่นะยังพร้อมกันกับโลกอยู่นะครับถือว่าเป็นมนต์เนี่ยหมายถึงว่าวาสนาบอกไปหน้าบ่ถอยหลังนะครับแต่ก็ฟื้นนะช่วงก่อนนี้ถอยหลังมันอิดนะครับ ท่านใดตี ในการงานเมืองสร้างจะตึงเครียดเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับชัดเจนเพราะดาวพระเสาร์อยู่ ตีเรือนการเงินนะครับบดาววาสนามันจะนี่นะมันกึดมันตึงเครียด กึดหน้าก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาตีก่อนหน้านี้นะครับเป็นช่วงเวลาตีสู้ชีวิตแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายช่องทางการทำมาหารายได้ก่อนหน้านี้ เกิดมีปัญหาคุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้นะครับนับจากวันที่ แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับดาววาสนาคุณจะฟื้นเต็มตัวแล้วก็เดินกำลังนะครับไปตั้งหน้าแล้วนะครับแล้วก็เพิ่นห่อคล้องตำแหน่งเกษตราธิบดีเรือนที่สองเนี่ย เรือนของดาวพระราหูตัวนะเป็นเรือนกุมมิตรครับวาสนาของเจ้าลัคนาราศีมังกรจะฟื้นและก็ดีที่สุดแต่ว่าในรอบสามสิบหกปีนะจะมีช่วงนับจากนี้ไปแหมประมาณปีเกิงนะครับจะได้เกี่ยวข้องกับการเงินการทองแน่นอนนะครับจะยิบจับอย่างเงี้ยให้เต็มที่สตังค์วิ่งมานะไหลมาเทมานะครับแต่การที่เป็นดาวพระเสาร์นะหมายถึงว่าต้องยิบจับต้องอิดนะต้องเหนื่อยนะอยู่บ่ได้มันมีสตังค์แล้วครับต้องลงมือเนี่ยลงมือทำนะครับวาสนาคุณกำหนดจะนี่นับจากนี้ไปแหม ปีเกิงครับช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวที่สำคัญในจุดเปลี่ยนของชีวิตจาวมังกรเลยนะครับ ดาวพระอังคารครับดาวจุลพันธุนะติดนี่เดือนนี้นะครับย้ายราศีอยู่สองเตี่ยครับช่วงต้นในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ครับช่วงนี้ดาว เจ้าเรือนพันธุเนี่ยมาสถิตอยู่ที่เรือนการงานนะครับก็ถือว่าตำแหน่งดีครับ ถือว่าถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตในบ้านถือว่าคนสนับสนุนกันดีนะครับเรื่องของหน้าที่การงานใครใจบ้านหรือว่ามีธุรกิจเป็นอาคารของตัวเก่าเนี่ยหรือว่าการประกอบสัมมาอาชีพร่วมกันกับคนในบ้านจะส่งเสริมให้คุณดีนะครับดาวมอนกำลังนิดหนึ่งนะแต่แปลว่ามันยังแย่ได้นะครับความหมายดีอยู่นะครับเรื่องของการเนี่ยการงานกับคนในบ้านส่งเสริมในของหน้าที่แล้วก็ยอดขายได้ได้ครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน จนถึงสิ้นเดือนนะครับดาวพระอังคารยกเข้ามาสถิตอยู่ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วนะครับอยู่ที่เรือนลาภะเรือนของโชคลาภลาภผลความสุขสมหวังนับจาก วันที่สิบห้าเป็นต้นไปยาวๆไปเดือนเกิงนะครับ จนถึงวันที่สิบหกธันวาคมเลยนะครับถือว่า ดวงดาวพระอังคารเนี่ยส่งเสริมคุณดีแน่นอนครับเรื่องของโชคลาภลาภผลนั่นแหละครับ มีโชคมีลาภจากการ ได้รับการสนับสนุนจากคนในบ้านถ้ามองเรื่องของเลขน้ำโจกเลขเสริมดวงก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านนะครับทะเบียนบ้านแล้วก็ รถนะครับทะเบียนรถของคุณนั่นแหละครับ ถ้ามองเรื่องของการเนี่ยการเนี่ยงานนะครับใครที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางนะจะขายได้หมดนะครับสินค้าตัวใหญ่ๆขายบ้านขายที่ดิน ขายรถยนต์หรือว่าอาคารพาณิชย์นะครับต้องให้ปัจจัยเป็นของเฮากระจังนะเป็นนายหน้านะคุณขายได้นะครับได้ราคาที่ถูกใจคุณตัวครับ ท่านใดที่ปรารถนานะจะเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวก็มีโอกาสนะครับได้รับ เรื่องของมรดกทรัพย์สินนะรวมถึงมีโอกาสได้เป็นเจ้าของนะครับได้ของบ้านเจ้าของที่ดินในตัวเองนะครับ แล้วก็เรื่องของดาวพระพุธครับดาวจุลสุภะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตหมายถึงคนในบ้านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับวันที่หนึ่งถึงสามนะถือว่าดีครับส่งเสริมคนดีและยัง ถือว่าส่งเสริมดวงวาสนาด้านโชคลาภกับคุณนะครับ วันที่สี่เป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธ ยกเข้ามาอ่อนกำลังนะครับแต่อยู่ที่เดือนวินาศก็ ข้อหมายตีต้องระวังนิดหนึ่งก็คือ ในช่วงนี้ใครที่มี ป้อป้อแม่หรือว่าบุพการีอยู่นะควรดูแลเอาใจใส่เปิดให้นะครับผู้คุยให้กำลังใจกันให้ดีนะมีเกณฑ์จะ เจ็บไข้ได้ป่วยมาหนักนะมาหนักต่อได้ครับเพียงแต่ถ้ามองเรื่องของการอู้คุยมันต้องอู้คุยกันให้ดีนะมีเกณฑ์ตีเปิ้นว่าจะมาเข้าใจกันแล้วก็มีคำอู้คำจาอ่า จะห้องว่าทะเลาะกันมาได้นะมันเป็นปะมันยังมาหนักครับ หรือว่ามันเปิ้นห้องว่า ไฟไหนอย่านำออกไฟนอกอย่าจะไปเอาเข้านะครับมันจะเป็นเรื่องเป็นปัญหาให้คนในบ้านทะเลาะกันนั่นแหละครับ แล้วก็ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับดาวพระอาทิตย์มาอยู่ตีเรือน กัมมะหรือเรือนการงานนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของในบ้านหมายถึงว่า ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นธาตุฮ้อนนะเป็นดาวชุลมนะตัวนะครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนะ พยายามอู้คุยกันให้ดีคนในบ้านความสัมพันธ์ที่ดีนะครับไฟในจะไฟนอกจะไปเอาเข้านะมันจะมีปัญหาบ้านมันจะฮ้อนนะครับถือว่าหูดวงก่อนเราจะได้ระมัดระวังนะครับ ดวงการงาน จาวลัคนาราศีมังกรครับ มีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ การงานอาชีพและก็หน้าที่นะครับช่วงเดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยนะครับช่วงต้นต่อจากเดือนที่แล้วนะครับวันที่หนึ่งถึงสามพฤศจิกายนช่วงนี้การงาน ก็ยังคงต่อเนื่องแต่มันมีปัญหาต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับงานมันมีอุปสรรคทดสอบหนักนะใครทำมาค้าขายต้องดูแลให้ดีครับบัญชีรับจ่ายอาจจะผิดพลาดสตังค์นะครับตัวเลขระมัดระวังรายจ่ายที่มันเป็นส่วนรั่วไหลนะครับใครทำมาค้าขาย เป็นเจ้าของธุรกิจนะดูแลลูกน้องให้ดีนะครับเรื่องของการเงิน แล้วก็ช่วงวันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์ยกเข้ามาสถิตนะครับอยู่ที่เรือนสุภานะอ่อนกำลังเป็นนิดนะครับฉะนี้ก็ยังต้องระมัดระวังต่อเนื่องนะครับเรื่อง ของการเนี่ยการเนี่ยงานนะครับ ถ้าทำงานบริษัทงานองค์กรต้องใส่ใจการเข้าหาคนรักผู้ใหญ่อู้คุยเตรียมโปรเจกต์โครงการให้ดีครับอาจจะผิดพลาดได้นะครับสื่อสารกันต้องเตรียมข้อมูลให้รอบคอบ หรือว่าการทำงานร่วมกันกับคนอายุหนักกว่าอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณนะครับต้อง อู้คุยกันให้ดีครับ และสุภาพยังหมายถึงเรื่องของการเดินทางไกลตัวนะครับใครที่ทำงานโลจิสติกหรือว่า เดินทางไกลครับส่งสินค้านะหรือว่าธุรกิจค้าขายออนไลน์ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันครับอาจจะผิดพลาดนะครับสื่อสารการเงินตัวเลขรวมถึงการดีลงานใหญ่ๆงานสำคัญในช่วงนี้ต้องเตรียมการให้ดีนะครับ ใครทำมาค้าขายก็ต้องพยายาม เอาใจนะครับลูกค้ารายใหญ่หรือว่าลูกค้าประจำของคุณไว้ก่อนครับมีเกณฑ์จะมีปัญหากันได้หรือว่าการถูกแย่ง ลูกค้าไปได้หรือว่าส่วนแบ่งตลาดไปได้นะครับ ดาวพุธครับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายวันที่หนึ่งถึงสามก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้คุณครับส่งเสริมเรื่องของผลตอบแทนจากการทำงานหรือว่า รายได้พิเศษให้กับคุณอยู่นะยังสนับสนุนคุณดีนะครับในตัวของการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ใครทำมาค้าขายช่วงนี้ก็ยังดีลงานกับลูกค้าได้ตลอดนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้าประจำครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับช่วงนี้ดาวก็อ่อนกำลังกำมาย้ายราศีเป็นอ่อนกำลังนะครับอยู่ที่เรือนวินาศก็เช่นเดียวกันนะครับค่อนข้างจะชัดเจนว่าช่วงกึ่งเดือนหลังนะสำหรับเจ้าลัคนาราศีมังกรต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารนะครับโดยเฉพาะเอกสารสัญญาสำคัญเอกสารการเงิน กลุ่มแคชเชียร์หรือว่า ผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขการเงินนะครับ เอาใจใส่ให้รอบคอบนะอาจจะมีปัญหาได้เรื่องของการทำงานนะครับ โชคลาภลาภผลด้านการทำงานช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มีเหมือนกันแต่มีน้อยนะครับหรือว่า มันต้องเบี้ยบายรายต่างครับแต่ต่อมาช่วงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระอังคารย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับ อยู่ที่เรือนลาภะตัวนะครับเรื่องของโชคลาภลาภผล สิทธิพิเศษหรือว่าผลประโยชน์ พิเศษจากการทำงานของคุณจะดีนะครับดีที่สุดในสิบสองราศีเนี่ยนะครับ ยาวๆไปประมาณเดือนเกิงนับจากวันที่สิบห้าเนี่ยจนถึงวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ ผลประโยชน์โชคลาภด้านการยากการงานของคุณจะดีเด่นที่สุดนะครับในรอบปีนี้แล้วนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับใครทำมาค้าขายนะ ขยันให้เต็มที่นะครับในวันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยยาวๆไปจนถึงสิ้นปีพุ่นนะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเปิดหัวน้ำขึ้นให้รีบตักครับในสตังค์หนักอิดน้อยนะอิดอิดหนักขึ้นนะครับได้สตังค์หนักเป็นทวีคูณนะครับถือว่าคุ้มค่าครับ เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่เช่นเดียวกันนะครับตลอดเดือนนี้ก็ถือว่ายิบจับเริ่มอย่างมันมีอุปสรรคนะครับใครที่อยากเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่แนะนำว่าชะลอไปก่อนนะครับหรือว่าเตรียมการให้ดีก่อนนะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมังกรต้องการเสริมดวงด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเจ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีมังกรครับมีดาว พระราหูนะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือย้ายมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคม สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ ดาวพระราหูมาตำแหน่งอยู่ที่เรือนสหัชชะแล้วนะครับเรื่องของการเงินรายได้ของเจ้าลัคนาราศีมังกรเนี่ย จะโดดเด่นนะครับเรื่องของการได้เดินทางได้หู้จักคนนักขึ้น หู้จักคนนักขึ้นก็เห็นโอกาสเห็นช่องทางในการ หารายได้เสริมช่องทางอาชีพใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆเนี่ย จะให้คุณ เอ่อเป็นช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวได้เช่นเดียวกันนะครับหูแล้วก็ลงมือเนี่ยลงมือทำครับดาวพระเสาร์เป็นดาววาสนาก็ต้องลงมือทำอยู่แล้วนะครับทำแล้วมันได้ มีโอกาสชีวิตที่มันหนักขึ้นนะครับงานตีสองธุรกิจตีสามนะครับ ถือว่าคุณ มีการเงินที่คล่องตัวขึ้นตัวนะครับอยู่ที่เรื่องการสังคมจะนี่นะ ซ้ำรู้จักคนนักซ้ำเห็นโอกาสสตังค์ที่หนักขึ้นนะครับ การเงินจะกลับมากลับมาคล่องตัวแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่า จะ ก็ยังคล่องตัวอยู่นะ แต่มันมีรายจ่ายเบียดบังอยู่นะครับ เพราะว่าดาวราหูส่องแสงมาเต็มที่นะครับ นับจากนี้ไปเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของสภาพคล่องรายได้นะครับ หรือว่าการบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลและก็ธุรกิจครับ วันที่หนึ่งถึงสามดาวพระศุกร์มาเป็นมรณะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ามันมีรายจ่ายตัวมาครับ เรื่องของการเดินทางไกลหรือว่าภาษีสังคมต้องระมัดระวัง อาหารการกินครับยังมีปัญหาสุขภาพได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาช่วงวันที่สี่พฤศจิกายนถึงสิ้นเดือนครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ยังอ่อนกำลังอยู่นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับต้องระมัดระวังรายจ่ายนะครับ ช่วงกึ่งเดือนหลัง ระวังรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง เดินทางไกลนะครับ นอกจาก เรื่องของค่าใช้จ่ายที่หนักขึ้นนะระมัดระวังหยวดยานพาหนะรถล้านะครับ มีเกณฑ์ต้องได้ซ่อมได้แซม รวมถึงการเดินทางไกลนะเราต้องบ่ประมาทนะครับ รักษากฎวินัยจราจรเดินทางปลอดภัยนะครับ จะได้บริหารจัดการรายรับรายจ่ายคุณได้ต่อเนื่องครับ เรื่องของโชคลาภลาภผลด้านการเงินจากการลงทุนนะครับ วันที่สิบวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ช่วงนี้ก็ยังพอมีอยู่มีแต่มันอ่อนกำลังอยู่นะครับ ก็ถือว่าใครเป็นนักลงทุนนักเทรดช่วงนี้ก็ชะลอไปก่อนก็ดีนะครับ แต่นับจากวันที่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระอังคารย้ายราศียกเข้ามาสถิต อยู่ที่เรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีแล้วนะครับ ถือว่าโชคลาภด้านการเงินของชาวลัคนาราศี มังกรเนี่ยจะดีและก็โดดเด่นที่สุดในสิบสองราศีแล้วนะครับ ยาวๆไปแหม ประมาณเดือนเกิงนะครับ จนถึงวันที่สิบหกธันวาคมเลยนะ นอกโชคลาภด้านการลงทุนมีโชคลาภแบบฟลุกๆแบบหลับร้อยมีแน่นอน เป็นเงินเป็นสตังค์กับคุณนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะในรอบปีแล้วนะครับสำหรับชาวมังกรนะครับ ต้องแสดงความยินดีตัวครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมังกรครับ ต้องการเสริมดวงด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางป่าเลไลครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบสองบาท เลขกำลังของดาวพระราหูครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้ล โดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศี มังกรครับคุณมีดาวพระจันทร์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของกูครองแล้วก็คนฮัก แล้วก็มีดาวอื่นประกอบเรื่องของความฮักนะครับ พวกตัวแทนดาวแล้วก็ดูตีดาวพระศุกร์แห่งกรรมครับ ช่วงเวลาที่ต้องย้ำเตือนสำคัญสำหรับชาวมังกรนะครับ ช่วงวันที่หกถึงแปดครับช่วงนี้ ความฮักต้องเอาใจใส่กันให้นะครับ บางครั้งแฟนบ่มีเวลา มีเวลาให้กันน้อยลง เห็นบ่ตรงกันพ่องในเรื่องของหน้าที่การงาน การเดินทางไกลอาชีพก็ดีนะครับ หรือว่ามีเกณฑ์ที่แฟนจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้ ต้องระมัดระวังกันตัวนะครับ เรื่องของถาดน้ำอาหารการกินดูแลเอาใจใส่กันนะครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์โยกเข้ามาเป็นวินาศครับก็เช่นเดียวกันนะครับระมัดระวัง เรื่องของสุขภาพร่างกายครับก็แฟนนะครับหรือว่าถ้าเป็นอู้คุยกันน่ะ ต้องสื่อสารให้เติมเต็มกำลังใจให้กันให้นักนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์ช่วงปลายเดือนก็อ่อนกำลังนะครับช่วงสิบหก สิบเจ็ดมีเกณฑ์จะมาเข้าใจกันนะครับ วันที่สิบเก้าถึงสามสิบช่วงนี้ความหักก็ถือว่า จะได้ก็ต้องใส่ใจกันให้นักครับมีเกณฑ์ตี จะ อู้คุยกันมาคอยเข้าใจนะโดยเฉพาะ มาพยายามจะเอาชนะกันนะครับพยายาม ยอมยอมกันพ้องนะครับสำหรับเจ้ามังกรเนี่ยคุณเป็นชอบเป็นพวกชอบเอาชนะอยู่แล้วนะครับต้อง เอ็นออน เอ็นออนยอมความกันพ่องนะเอาเติมเต็มกันหน่อยเนาะเพราะว่าความหวานมันต้องช่วยกันเพราะดาวพระศุกร์ใน ตลอดเดือนนี้ก็ยังอ่อนกำลังนะครับสำหรับคุณเนี่ย สำหรับท่านที่ยังโสดนะครับดูดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวหักใหม่ช่วงนี้วันที่ หนึ่งถึงสามก็มีโอกาสอยู่นะพบฮักทางไกลพบฮักออนไลน์แต่จะได้ก็ต้องเอาใจใส่ตัวเก่าเป็นหลักดีกว่าครับดาวมันยังอ่อนกำลังอยู่นะครับ ต่อมาวันที่สี่พฤศจิกายนถึงสิ้นเดือนครับดาวอ่อนกำลังเก่าๆครับนะมาอยู่เดือนสุภะช่วงนี้ ก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันนะมีคนเข้ามาอู้คุยอยู่นี่นะแต่จะได้ทราบดาวอ่อนกำลังเป็นนิดเนี่ยระมัดระวังกันถูกหลอกลวงถูกโกงสตังค์ได้นะครับ แล้วก็ตีสำคัญคนหักตัวเก่าแล้วก็หักพ่อแม่เขาดีกว่านะครับอยู่ที่เรือนสุภะพยายามอิงกับผู้รักผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ของเขาไว้ก่อนนะครับ หักใหม่ก็ยังอ่อนกำลังอยู่นะพยายาม ระมัดระวังไว้ก่อนจะดีกว่าท่านที่ยังโสดนะครับ โดยในเดือนนี้ครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีมังกรนะครับต้องการเสริมดวงด้านความฮักครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์นะครับจำนวนตีลงใต้สิบห้าบาทเหล็กกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ก่อนเข้าสู่ช่วงดวงโชคลาภกระผมขอเป็นสะพานบุญขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่านร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพติดหลายมาต่างไหมหน้าบันและรอบพระอุโบสถตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่านครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับและ ขอกราบอนุโมทนาบุญร่วมกับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีมังกรครับคุณมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวโชคพุทธะนะครับเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามพฤศจิกายนครับช่วงนี้ดาวมาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับคือยังมีโชคลาภอยู่นะครับแต่โชคลาภจะมาจาก เลขเกี่ยวกับ การเดินทางไกลเอกสารเดินทางของคุณนะครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณหรือเลขหนึ่งครับ ต่อมาช่วงวันที่สามพฤศจิกายนวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับจนถึงสิ้นเดือน ดาวพระศุกร์ยกเข้ามาอยู่ที่เรือนสุภาครับ ช่วงนี้อ่อนกำลังเป็นนิดนะครับคือถ้าว่าถ้าเสี่ยงโจกเสี่ยงดวงกับบ่เหมาะเท่าไรนะครับแต่ถ้าต้องการเลขประจำตัวเลขนำโชคก็คือ เลขเกี่ยวกับ ป่อแม่เกี่ยวกับป่อนะครับเลขเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายที่คุณเคารพนับถือครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของเปิ้น หรือเลขสี่ครับ ส่วนดาวที่คุณตะนันโจวาสนานะครับในเดือนนี้นะครับ วันที่หนึ่งถึงสามนะครับดาวเด่นดาว พระเสาร์หรือเลขเจ็ดนะครับดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนนะครับวันที่หนึ่งวันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับช่วงนี้ดาวเด่นคือดาวพระอังคารนะครับหรือเลขสาม ดาวรองดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมังกรครับต้องการเสริมดวงครับทางด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจาก พระพุทธรูป ปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้หกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ